สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ชาว ISUZUมหานครนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่ ISUZUมหานครสาขาศรีนครินทร์ครับ อยู่กับเจ้า New Isuzu V-Cross 4x4 ครับ ซึ่งได้ฉายาว่า Master of All Road ไม่ว่าจะไปไหนเนี่ย คันนี้สามารถพาท่านไปได้ทุกที่ครับ แต่ช่วงนี้กระแสของสายเต็นท์มาแรงมากๆครับ เวลาไปเที่ยวแต่ละทีเนี่ย อุปกรณ์จะเยอะแยะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต็นท์ flysheet โต๊ะเก้าอี้เยอะแยะเต็มไปหมดครับ เราเลยจะแปลงโฉมให้ V-Cross คันนี้เป็นสาย camper ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักครับ เขาจะมาช่วยเราแปลงโฉมเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นสาย camper แล้วสาย camper นี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันครับตามผมมาเลย คุณแม่สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับผมเนสนะครับยุทธภูมิจันหอมนะครับปัจจุบันเปิดร้านค้าขายอุปกรณ์
บ
camper นะครับชื่อบริษัท Navigator Camper นะครับผม อ๋อไลฟ์สไตล์เราเป็นคนท่องเที่ยวนะครับเรามีกลุ่มเพื่อนด้วยแล้วเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวเดินป่าแล้วก็ใช้รถในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับเราก็เลยดัดแปลงรถให้ออกแบบ ที่เหมาะสมและใช้งานในป่าได้ดีที่สุดครับก็จะมีเต็นท์บนหลังคารถมีอุปกรณ์ต่างๆติดตั้งไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆไฟแสงสว่างนะครับเราก็ดัดแปลงรถทุกอย่างให้เป็นรถแนว camper ครับผม เข้าเรื่องเลยนะครับ camper ก็คือการใช้ชีวิตที่อยู่บนรถนะครับทุกอย่างจะมีอุปกรณ์ติดตั้งอยู่บนรถทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเต็นท์บนหลังคารถมีออนนิ่งผ้าใบบังแดดมีอุปกรณ์เสริมมีปั๊มน้ำมีห้องน้ำอยู่บนรถอันนี้เขาเรียกว่า camper ครับส่วน camping ก็จะเป็นการกางเต็นท์บนพื้นก็จะมีอุปกรณ์ที่เราต้องยกไป camping ก็จะแตกต่างกันก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับจุดใหญ่ๆ
แล้ว camper นี้ดีกว่ายังไงอะครับ
camper ดีกว่ายังไง camper ดีกว่าคือมันสะดวกสบายครับไปตรงไหนที่ไหนสวยเราจอดนอนได้เลยครับไม่ต้องกลัวสัตว์ร้ายไม่ต้องกลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอเพราะเรานอนอยู่บนหลังคารถครับส่วน camping ก็จะอยู่บนพื้นไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำไหลมาตามพื้นตามไหลไม่ว่าจะเป็นแมลงอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์อาจเข้าไปทำอันตรายกับเราได้ครับประมาณนี้
เตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ มาแปลงโฉมให้กับเจ้า Isuzu V-Cross ของเราครับ
นี้เราก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ Isuzu V-Cross เลยครับจะติดตั้ง roll bar mat rack นะครับเป็นสำหรับไว้วางอุปกรณ์ rooftop เต็นท์นะครับซึ่งรองรับน้ำหนักได้ถึง 400-500 กิโลกรัมครับแล้วก็จะมีติดตั้งเต็นท์บนหลังคารถนะครับทรง L150 ครับวัสดุทำจากอลูมิเนียมไม่มีเหล็กเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของผ้า canvas นะครับเสริมกัน UV 50% ตัวเบาะ7 เซนครับผมแล้วก็ตัวบันไดที่หรูหราแข็งแรงและยังสามารถเสริมห้องนอนชั้นล่างได้อีกครับแล้วก็ยังเสริมตัวออนนิ่งผ้าใบบังแดดครับไว้สำหรับนั่งทำกิจกรรมได้ครับ ชิลๆได้ครับ
โอเคครับทั้งหมดนี้อะครับราคาโดยประมาณเท่าไหร่ครับนี้
น่าจะอยู่ราวๆ60,000ครับประมาณนี้มีทอน
รอ 60,000 60,000 มีทอนด้วยนี้
ครับผม ใช่ครับ
นะครับโอเคครับแล้วถ้าเกิดว่า ถ้ามีลูกค้า isuzu ครับที่สนใจเป็นเซตนี้อะครับมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับเต็นท์หลังคารถทุกรุ่นนะครับลด 10% นะครับหรือถ้าจะผ่อนนะครับเรามี 0% ให้ 10 เดือนนะครับบอกว่ามาจาก ISUZUมหานครครับ
อืมโอเคครับสุดท้ายครับคุณเนคครับถ้าเกิดว่าอยากจะติดอุปกรณ์นะครับสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ติดต่อได้ช่องทางที่1นะครับ Facebook นะครับเต็นท์หลังคารถ Navigator ครับผมแล้วก็เว็บไซต์นะครับ navigatorthailand.com ครับผมครับ
โอเคครับก็วันนี้ครับคุณเนทก็ได้ ให้เกียรติมาสัมภาษณ์เนาะก็ได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณเนทมากครับที่สละเวลามาให้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการแปลงโฉมของเจ้า New Isuzu V-Cross 4x4 นะครับก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วจาก Navigator Camper ครับสำหรับใครที่อยากจะสัมผัสตัวเป็นๆเนี่ยสามารถเรียนเชิญได้ที่ IsuzuMahanakorn ได้เลยครับแต่เรามีกิจกรรมพิเศษครับสำหรับท่านที่อยากจะทดสอบว่าเจ้า Isuzu V-Cross เนี่ยสามารถลุยได้แค่ไหน เรียนเชิญเลยฮะวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ครับ ที่จังหวัดปทุมธานีณ สนาม Isuzu 4x4 Land ครับวิธีร่วมงานง่ายๆครับเพียงท่านกดลิงก์ลงทะเบียน ที่ด้านบนของโพสต์นี้นะครับย้ำนะครับจำนวนจำกัดนะยังไงตอนนี้ก็ยังลงทะเบียนได้อยู่นะครับแล้วเจอกันวันที่ 7 นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ